ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่ศาลเจ้านาจาซาไทจื้อเอียกง ตำบลบ้านปรก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม องค์เทพเจ้านาจาซาไทจื้อเอียกง ได้นำพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่มีจิตศรัทธา สวมใส่ชุดขาวจำนวนมากร่วมสวดมนต์อัญเชิญเทพเจ้ากิ้วฮวงฮุกโจ้ ปักเต้าแชกุง เต้าเล่าง่วนกุง กิมบ้อเนี่ยเนียและหนำซิงแชกุง มาประทับณกระถางธูปทั้งห้ากระถาง
ไปซิงไปไปจือโกย
ก่อนจะอัญเชิญมาประทับภายในศาลเจ้า เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนที่ร่วมเทศกาลถือศีลกินเจมาสักการบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอด สิบ วัน สิบ คืน ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
อีกปลายทีตีเอาจีจี ปลายเรียกมวยถงทวนที อูอูหน่อยจังดังหน่อยเต้กวางอินเจียวเฉียลอยตั้งอาเตโช นัมโมอานีเถา ผิวหูเจ้าก็เพ่งอาตัวเอมุกใจอกเอาเกี้ยวเจ็บเนี่ยห่วงชุกบ่องเนี่ยเซลใจเซลตัวเอจอตอปัวคงตามใต้สิงแลกินเท ขาชัยจู ตังเจงเสียง อเรียงจู ที่สื่อเก นำหายตัวอีพวกเสียงสิง นั่งไปจูฮุกจูป้ายฮุกอิ่วยำแกงป้ายเต้าจือทรงอ่อยจงแม่งป้ายเก้าเต้าเต่าแต่งตัวอย่างเก่งสิงหกโจจอตอปอเต่าหัว นำเนื่องผิวฮุกเมียงใจแสงเฮไลอูสีเต้าจูฮุกคอสักออปัวเยอะปอ หล่อเก่งปออัวแกมุ่งหวังสิ่งเฮงปออัวแกไรตุนะ โมอานิทองหกลบจื่อเทียงไล ซี่คุยเป็นเงินจริง เทียมใจเทียมเพลงอางเทียมคุยนางเทียมหกเทียมเทียมหกเทียมเสียวเทียมเตงเทียมใจเทียมเอวเทียมเตงเทียมใจ เทียมเป่งอางเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมสิวเทียมหกเทียมสิวเทียมเต็งเทียมชายเทียมเทียมเต็งเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมสิวเทียมเต็งเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางต้องตัวช่วยหุ่นไหลป้าแต่ไว้อุ่นสื่อหุบวักคุยไปเก่าหล่อต้อยเฮียงอิ๋วเฮียงไปเก่าเป็นตัวเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมสี่เทียมเต็งเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมเทียมสี่เทียมเต็งเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมสี่เทียมเต็งเทียมชายเทียมตุ้ยนางเทียมหกเทียมสี่เทียมเต็งเทียมชายเทียมเป่งอางเทียมตุ้ยนางเทียม
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ